สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะโน้ตบุ๊ก HP G สามสิบสอง นะครับ ก็มาเริ่มจากการแกะ แบตกันก่อนนะครับ แล้วแกะ body ครับ ครับฮาร์ดดิสก์ก็แกะออกมานะครับ ระวังสายแพนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นแบบสายนะตัวนี้ ตัวนี้เป็นน็อต ดี วี ดี นะครับ แกะออกมาก่อนนะครับ ครับรุ่นนี้จะมี น็อตอยู่ใต้ ดี วี ดี ด้วยนะครับ สองตัว แล้วก็ขันออกให้หมดก่อนนะครับ นั้นก็แกะ Wi-Fi นะครับ ตรงนี้มีน็อตใต้ลูกยางนะครับต้องคอยดูด้วย เมื่อขันหมดแล้วนะครับ ก็แกะบอดี้ด้านบนนะครับค่อยๆยกครับ มันก็จะหลุดออกแบบง่ายดายนะครับ ต้องระวังด้านล่างด้วยนะครับ เพราะจะมีสายทัชเพจกับสายคีย์บอร์ดอยู่นะครับ คีย์บอร์ดก็งัดขึ้นนะครับนิดนึง เอาคนนี้ก็มาแกะสายต่างๆออกให้หมดครับ เพราะว่าเราจะเอาคีย์บอร์ดขึ้นมาเลยนะครับ ครับตรงนี้จะมีลำโพงซ่อนอยู่นะครับข้างล่าง มีน็อตซ่อนอยู่แล้วก็แกะ ลำโพงออกก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น สายจอนะครับดึงออกก่อน แล้วก็สายไฟต่างๆครับ ตรงนี้มันจะแปะกาวไว้นะครับ ต้องค่อยๆดึงออก สายแพรต่างๆนะครับ ครับตอนนี้ต้องแกะปุ่มออกก่อนนะครับ ปุ่มสวิตช์ อันนี้จะมีน็อตอยู่ตรงพัดลมอยู่ตัวนึงด้วยนะครับต้องแกะให้หมด ครับ ก็ เรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็ยากพอสมควรนะครับ ต้องดูดีๆครับ ตัวนี้รุ่นนี้นะครับ อันนี้เราก็จะมาแกะ ซี พี ยู กันนะครับ นี่เราจะมาเปลี่ยนซิลิโคนนะครับ ซี พี ยู ซึ่งตอนนี้มัน แข็งมากนะครับ เพราะหลายปีเลยไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับตัวนี้ ตัวซิลิโคนแผ่นก็ เละแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมด ตัวซิลิโคนแผ่นนี้เป็นเฉพาะของโน้ตบุ๊กนะครับ จะระบายความร้อนได้ดีนะครับ ตัวนี้ ถ้าไปใช้ของ ยี่ห้อถูกๆไม่ได้นะครับ ทำให้ ตัวชิปไหม้ได้นะครับ ให้ระบายความร้อนขึ้นมาที่ซิงค์ให้ได้นะครับ ตัวนี้ ส่วนซิลิโคนน้ำนะครับ แตะแค่นิดเดียวนะครับ เม็ดถั่วเขียว ไม่ต้องใส่ให้เต็มนะครับ มันทำให้เละเทะเปล่าๆนะครับ ไม่มีประโยชน์ งั้นก็ทำความสะอาดหน่อยนะครับ เผื่อมีความสกปรก หรือแมลงบางมดนะครับ ครับเข้ามาเรียบร้อยครับ ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ช่วยกดติดตามใต้วิดีโอให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ